Cause we didn't save ourselves, it was God as I boast, uh. Look, talking like they know me, they don't know the half. I'm like Owen Hart, mixed inside of Noah's Ark. I had battles in the dark, why you so alarmed? I had battles in the dark, why you so alarmed?
สวัสดีครับร้านเพชรประดับยนต์นครสวรรค์นะครับนี่อยู่กับตัวของ REVO นะครับ ตัวนี้ก็ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เมื่อสักครู่นี้เราอยู่ในขั้นตอนของการ calibrate นะครับ ก็เห็นไปหมดแล้วนะครับว่าเราใช้ผ้าใบในการ calibrate อย่างไรนะครับ แล้วก็ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับใช้งานได้จริงนะครับ ก็คือเราทำให้ดูแล้วนะครับ ในกรณีที่เราเปิดไฟเลี้ยวนะครับปึ๊บนะครับ พาไฟเลี้ยวซ้ายตัดนะครับ กล้องจะตัดไปนะครับ แล้วก็ตกไฟเลี้ยวขวาครับ เราจะเห็นรถข้างหน้านะครับวัตถุที่ใกล้ข้างหน้ารถก็จะตัวโตหน่อยนะครับ ถ้าอยู่ใกล้เรานะครับ อ่าครับ แล้วก็อันนี้ตบมานะครับจะเป็นกล้องหน้าที่เป็น wide นะครับ บวกด้วยตัว Around View นะครับ แบบสองมิตินะครับ รถคันนี้ติดสามมิตินะครับ เดี๋ยวให้ดูมุมมองสามมิติที่หลังนะครับ อ่า สังเกตที่หลังนะครับ ตัวของกล้องนะครับก็จะเป็นกล้องที่กันชนหลังนะมีเส้นกะระยะให้นะครับ ซึ่งสามารถเปลี่ยนเส้นได้นิดหน่อยนะครับ มี สามสี่ แบบให้เลือกนะครับ แล้วก็มีเส้นนำทางนะครับ แล้วก็ ขึ้นเกียร์นะครับ ก็จะเป็นกล้องหน้ากับเส้นนำทางด้านหน้าด้วยนะครับ ทีนี้ในกรณีที่เราจะดูนะครับ ใช้ตัว iDrive นะครับ เดี๋ยวผม insert iDrive ให้ดูนะครับ แล้วก็จะเห็นเลยครับว่า กล้องแต่ละมุมมองมีอะไรให้เราดูบ้างนะครับ เริ่มจากมุมแรกเลยนะครับ ตอนนี้เรากำลังดู มุมมองแบบสามมิตินะครับ ขึ้นมาออโต้ทุกครั้งนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปหมุนไปหามันเลยนะครับ โดยที่เราสตาร์ทรถทุกครั้งเลยจะหมุนแบบนี้เลยนะครับ แล้วกล้องก็บันทึกไปด้วยนะครับ สังเกตดูมีตัวคำว่า record นะครับขึ้นนะฮะ อ่านะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ เป็นมุมมองอื่นได้นะครับ นี่นะครับเป็นแบบหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ ด้านหน้านะครับ เป็น wide ปกตินะครับ เป็นซูมนะครับ อันนี้เอาตัวนี้มาซูมฝากระโปรงด้านหน้านะครับ อ่า อันนี้แบบ wide นะครับด้านข้าง อันนี้กันชนท้ายนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ ซ้ายสุดไปขวาสุดนะครับ อันนี้เป็น wide นะครับกันชนหลังปกติอันนี้ซูมกันชนหลังนะครับ ตัวนี้ตัวของ ซุ้มล้อหน้าซ้ายขวานะครับ วัดแนวเส้นระนาบไปด้วยนะครับ ด้านหน้าทั้งหลัง ซุ้มล้อหน้าซ้ายนะครับ เห็นไหมฮะ ตรงกับเส้นปูนที่ถนนเลยนะครับ ขวานะครับระนาบเลยเดียวกันเลยนะครับ กล้องหน้านะครับ แล้วก็ไปดูเรื่องการบันทึกนะครับ กดใช้ไดกดเข้าไปเลยนะครับ ก็จะมีคลิปนะครับที่มีการบันทึกก่อนหน้านี้นะครับ ทั้งที่ก่อนตั้งวันที่แล้วก็หลังตั้งวันที่นะครับ ผมเปิดให้ดูนะครับ จะให้ได้คลิกเลือกได้เลยนะครับ ภาพก็จะขึ้นมาหน้าขวาหลังแล้วก็ซ้ายนะครับ ครบเลยทุกด้านทุกมุมมองนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับหนึ่งคลิปก็จะแสดงวิดีโอแบบนี้พร้อมวันที่เวลานะครับ อันนี้มีการ ยังไม่ได้ตั้งนะตอนนั้นตอนแรก ตั้งเสร็จก็ได้เลยนะครับ อ่านะครับตัวกล้องเนี่ยนะครับ สามารถจะย้าย iDrive เนี่ยไปติดตำแหน่งไหนก็ได้นะครับ อันนี้ลูกค้าท่านนี้อยากให้ติดตรงนี้เราก็ติดตรงนี้ให้นะครับ ก็ตัวของ ตัวของไฟผมานะครับ สามารถสั่งนะครับปิดได้นะครับ ทำงานจริงนะครับ ในกรณีที่เอ้ยเราได้ใช้จริงนะครับเวลาใส่เกียร์ถอยหลังปุ๊บเดินหน้ามานะครับ เราก็ เรียกขึ้นมานะครับนี่แล้วแล้วก็ ตรงเข้ามานะครับ นี่นะครับ ใกล้กับรถ Accord นะครับที่อยู่ด้านหน้าเราตอนนี้นะครับนี่นะครับ ถ้าปกติในมุมนี้เราก็จะมองยากอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราไม่มีกล้องช่วยนะครับตรงนี้เรามีเส้นนะครับ ช่วย กะระยะเราด้วยนะครับ แล้วก็เราดูนะครับ มุมก็ยังไม่ชนนะครับ เหลืออยู่นะครับ เป็นศอกเหมือนกันนะครับ ก็จะเห็นปลายนะครับป้ายทะเบียนรถตัวเองนะครับ ช่วยเราเตือนอีกทีนะครับกรณีเราใส่เกียร์ถอยหลังนะครับ รถจอดหลังนี่เราเห็นหมดเลยนะมองกว้างมากนะครับ ใส่เกียร์ถอยหลังปกติไปนะครับ อ่า นี่ฮะใส่เกียร์ถอยหลังนะครับ ใส่เกียร์ถอยหลังเดินไปเดินไปมีมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างหลังนะครับ เราต้องไปดูนะครับ เราหมุนได้เลยครับ ช่วงนี้เราก็ค้างเหยียบเบรกค้างไว้นะครับ เราซูมไปที่กันชนหลังนี่ฮะซูมไปที่กันชนหลังเห็นไหมฮะเห็นล้อแล้วนะครับ เราก็จะรู้ว่าอ่าเราขยับได้อีกหรือเปล่า เห็นไหมฮะ อ่านะครับ ก็คันนี้ก็มีเพิ่มนะครับ ชุดปรับระดับไฟด้วยนะครับ อ่าเราสไลด์ไฟลงมานะครับ สังเกต รถมาตรสามก็ได้นะครับ แนวไฟนะครับ ตอนนี้เราสไลด์ลงไปสุดแล้วนะครับ ตอนนี้ ผมเอาค่าเดิมนะครับ นี่ค่าเดิมที่ทำให้บางทีไปรบกวนสายตานะครับ คนด้านหน้านะครับ จะเป็นค่าแบบนี้นะครับ สูงหน่อยไหมฮะมันจะขึ้นไปสังเกตตรงป้ายทะเบียนนะครับ แนวไฟจะสูงขึ้นไปสมมติเราปรับรถไฟลงมานะครับเห็นไหมฮะ นะเราปรับแนวไฟลงมานะครับ เห็นไหม ตัวชุดไฟหน้าเนี่ยเขามีมอเตอร์อยู่แล้วนะฮะเขาชุดเขาขาดแค่ชุดปลั๊กส่งนะครับ แล้วก็ชุดคุมนะครับเนี่ย นี่มีนะครับ สังเกตป้ายทะเบียนนะครับ แนวไฟนะครับ สนใจนะครับ ชุดปรับไฟก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ
I had battles in the dark, why you so alarmed? See the battles and the scars, had to go to class. Tamagotchi. No regard. Uh, everything that he touches.